แห่งคณะดนตรีร็อกสัญชาติไทย Lomosonic ยินดีต้อนรับวัฒนธรรมทางดนตรีทุกประเภท ลองเปิดใจปล่อยตัวเองไปตามจังหวะและเสียงเพลง การกระโดด body surf หรือการเปล่งเสียงไปตามบทเพลง ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใด หากเหนื่อยสามารถนั่งพักได้ตามสมควร ทั้งนี้ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราเป็นห่วง สามารถถ่ายคลิปวิดีโอได้ตามสมควร แต่ระวังรบกวนคนข้างหลัง และขณะนี้ถึงเวลาแล้วขอเชิญร่วมลุกขึ้นมา ส่งเสียงต้อนรับและนับถอยหลังสู่โชว์พร้อมกัน ใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
ลองดูพวกเรา ด้วยกันด้วยกันด้วยกัน เพลงใหม่ล่าสุดจากโลโบ แรปหน่อยแรปหน่อย งานชื่อล้อมวงมันนะครับ งานชื่อล้อมวงมันใช่ไหม ขอดูสองมือคนที่ตั้งใจมาดู Lomosonic วันนี้หน่อยนะฮะ <laughs> น้อง ขอดูสองมือไม่ต้องโกหกนะไม่ตั้งใจไม่ต้องยกนักการเมืองประเทศนี้โกหกเรามามากพอแล้ว <laughs> เอา สองมือชูขึ้นมา ถ้าตั้งใจมาหากันมาหน้าเวทีมาหน้าเวที มาหน้าเวที อ้าวขั้นตอนต่อไปฮะ เก้าอี้มีไว้สำหรับผู้ปกครองเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น สุ ท้ายเดี๋ยวเขาจะหาว่าวัยรุ่นเมืองตากไม่มีประสิทธิภาพ นอกจาก เก้าอี้ จะสามารถเป็นอาวุธได้แล้วเนี่ยเราจะทำสาธารณประโยชน์ด้วยกันนะฮะ น้องครับ ช่วยเก็บเก้าอี้ด้วยกันหน่อยได้ไหมฮะ สอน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  อ่ะเดี๋ยวกูช่วยมาเนี่ย ช่วยเก็บเก้าอี้หน่อยนะครับเดี๋ยววัยรุ่นเอามาตีกันเด้อมา ไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งถ่ายใจเย็นช่วยกันดิช่วยกันน้องน้องช่วยกันน้องช่วยกัน น้อง คอนเสิร์ตวงล็อกเขาไม่นั่งกันเด้อ มามามา <laughs> ทำไมเราถึงไม่ช่วยกัน เฮ้ยเฮ้ย พี่ฝากดูพี่คนนี้หน่อย ฝากดูพี่คนนี้หน่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับใจเย็นนะใจเย็นมามามาช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บเรามาสนุกด้วยกัน โอ้ยกูต้องมาช่วยมึงเก็บเก้าอี้อีกเนาะมา
ผู้ปกครองเข้าใน ผู้ปกครองเข้าใน ผู้ปกครองเข้าในผู้ปกครองเข้าใน ตำรวจอยู่ตำรวจยังอยู่ข้างในตำรวจอะ โอ้มีการเก็บให้เก็บลงมาช่วยเก็บเก้าอี้เลย เหรอ เนี่ยนักร้องลงมาเก็บเก้าอี้ นักดนตรีเก็บเก้าอี้เนี่ยนะ นี่มานี่เลยเห็นไหม นี่ นี่ เก็บเด็กเห็นไหม
นกก็ไม่ย้ายเนาะ 3 ล้านก็บ่มีจ่ายดอก
ฮะ
3 ล้านก็บ่มีจ่าย
<laughs> ถามแล้วไม่มีจ่ายหรอกนะลูกเนาะ
ใครจะไปมีจ่ายอะ
พันหนึ่งยังไม่มีจ่ายเลยลูก ไม่น่าละตำรวจเขาถึงรู้อะเนาะเขาถึงมาอยู่ติดเลยเนาะ
เขารู้
เพราะว่ามันบ่อย เขารู้ งานตักสินนี้ไม่ได้ดู
บอกว่าขอนั่นมา
ฮะ
ก็สันนิบาตก็มี
เหรอ
บอกขอมาสามสี่ก็บอกขอไงทางพงทางหลวงขอมาเถอะ
ของมาเยอะแยะเลย
ขอมาเลย
คนนี้เขายังช่วยเก็บ เก้าอี้เลย
เออ มาเจอลามาโซนิกไง
ไหนไอ้นกไม่ยอมมา
มัน
เออ
มันอันนี้
เอ้ยนี่ เพิ่งจะเคยครั้งแรกเนี่ยเพิ่งจะเห็นเนี่ย เออเพิ่งจะเห็นวัยรุ่นเต็มเลย
เอาถ่ายไว้เดี๋ยวใครตีกันเธอดิ
เออถ่ายไว้ถ่ายไว้
ลง YouTube ง่ายที่สุดอะ
ลงอะไรนะลูก
ลง YouTube
เหรอ
ลงอะไรนะ
ลง YouTube ง่ายที่สุด นี่ก็นอนดึกเหมือนกันนะ
ฉันเคยไปมาลี
นอนดึกเลย
ปวด
ฮะ ปวดนะ
มอบเข้าไป
อืม
แล้วมารินอ่ะ
มันขนาดไหนวะไม่เคยเห็น
อ่ะก็ดูเลยเนี่ย
ดูแรกอะ
เพลงแรกอ่ะ
เพลงแรกอะนะ มาดูที่ตำรวจให้ไฟเลยแห้งเลย ตำรวจที่เดินให้ไขว่ รอแป๊บนึง เออ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเข้ามาใกล้ๆ
ก่อนงานดักสิ่งก็ไอ้กระทงสายก่อนเลยอะ
เออกระทงสาย
ตีกันนะนะ
กระทงสายประเพณีเจ้าพ่อพะวอไม่สอดอะ
อือหือ
อันนั้นก็แสบสุดอันนั้นก็หายสุดเลยอะ มีแต่หมูวัยรุ่นพม่าแหละ
วัยรุ่นนี้นะ
พม่ากะเลียงฟุ บนดอยถ้ามีสิทธิ์เลย
นี่เขารออะไรเนี่ย รอระเบิดเวลา
รอ
เดี๋ยวมันจะแดนเนี่ยรอระเบิดเวลา
รอกามรอกามบ่ต้อง
จะแดนตรงเนี้ยหนูจะแดน
บ่ต้องรีบ
เดี๋ยวให้หนูถ่ายแม่
เออ
ไปสนใจ
โอ้ย นะ
เดินออกไปเมื่อกี้ จะไปเอา
ไม่มีใครกล้าจีบเราอ่ะ เราจะบอกว่าจีบได้นะ
จะดูสักนิดสักหน่อย
ไม่ต้องไปแล้วอยู่นี่แหละให้ดูหลาน
หน้าตาหล่อ
น้อย
เนี่ยอยู่เนี่ยยอมเนี่ยนี่ FC หนูอยู่นี่นี่ FC หนูรุ่นเดียวกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย FC หนูเนี่ย รุ่นคนละรุ่น เนี่ย FC หนูนะ เนี่ยเนี่ย FC
เอาให้เรา FC แล้วก็ไกลๆเขาหน่อย
ใช่ไหม
ใช่เราไกลๆเขาหน่อย
เนาะ
เขารุ่นหนึ่งเรารุ่นหนึ่ง เราแบ่งคนละรุ่น
ป้านี่มาจากไหน
ไม่ถ้ารุ่นนี้เราวิ่งไม่ทันเราก็ไกลห่าง
จะไม่ว่าป้ามาจากไหนปีกาหนูจังเลย
เดี๋ยวมันยันเราออก แล้วก็ไปไกลๆเขาหน่อย
ตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องเครื่องเสียงแป๊บนึงเด้อรอแป๊บไว้ปล่อยไว้ แต่ว่าทุกคนสุดยอดมากแล้วปรบมือให้ด้วยนะแม่
โอ้โห
ข้างนอกทำไมไม่จ่ายตังค์เข้ามาดู ข้างนอกทำไมไม่จ่ายตังค์เข้ามาดู
ได้ก็หมดแล้ว
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
โอ้เครื่อง
โต๊ะมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่เอามาวาง โต๊ะมีตั้งเยอะ อย่างไรโต๊ะมันเหลือใช้แล้วไม่เอาแล้ว
น้องน้องน้องไม่เอาเก้าอี้น้องไม่เอาไม่เอาเก็บไว้ที่เดิมน้องเก็บไว้ที่เดิมถูกแล้ว เดี๋ยวเราไปตีกันไม่เอา
อืม
เก้าอี้ให้ผู้ปกครองเดี๋ยวครับแป๊บนึงนะ
ใช่มันเป็นอาวุธ ใช้ได้อะ ใช้ได้ เก็บเยอะ แตกนะ
มาแล้วมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆพี่ เดี๋ยวชดเชยให้ทุกอย่างเลยวันนี้ ผู้ปกครองครับ บุตรหลานท่านอยู่ในความรับผิดชอบผมนะฮะตอนนี้ เอาสุดใช่ไหม สัญญาได้ไหมว่าวันนี้เราจะสุดด้วยกัน ขอเสียงแฟนเก่านิสัยไม่ดีนะวะ <laughs> อยากอยู่ใกล้ๆทุกคนครับ คอนเสิร์ตของจริงมันต้องแบบนี้ใช่ไหมทุกคน ขอเสียงพลังวัยรุ่นเมืองตากดังๆเลยวะ Lomosonic ไม่ได้มีแค่เพลงขอวะ ขอดูมือขวาทุกคนหน่อยแล้วขอเก็บภาพมือขวามือขวาชูขึ้นมา ชูขึ้นมาชูขึ้นมาขอเก็บภาพหน่อยขอเป็นภาพลงไอจีหน่อยแล้ว สวยงามโคตรๆทุกคน ช่วยกันแล้ว โอเค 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 ที่ให้หวยถูกไปประมาณ 2-3 งวดแล้ว แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการอวยพรของผม ผมไม่ให้งวดที่ 3 เพราะว่าผมจะมาใช้ในคอนเสิร์ต ใครที่ทำตามสิ่งต่อไปนี้ขอให้ได้แฟนใหม่ที่ดีกว่าแฟนเก่า
แต่ จริง
ขอให้ได้ผลการเรียนที่ดี ขอให้เจอเพื่อนที่ดี ขอให้ถูกหวยเบอร์ใหญ่ วิธีการรับพรวิธีการรับพร สองมือชูขึ้นมา กติกามีอยู่ว่าได้โปรดกระโดดขึ้นไปพร้อมๆกันกับเราในเพลงนี้เพลงนี้มีชื่อว่าเก็บไว้ โดนสุดท้ายของเธอได้คนนี้ ข้างหลังโอเคอยู่ไหมครับ ด้วยกันด้วยกัน ถึงเวลา จบสิ้นแล้วทุกๆสิ่ง ยอมรับความจริง ว่าเราต้องเสียใจ คิดถึงเธอ กับรอยยิ้มที่เป็นสุข เพียงแค่มองตา เพียงแค่สบตา ปวดร้าวทรมาน